ผู้ก่อสวยเด่นด้วยจันยามแก้ว
อยากค่ะ
เฮ้ยเรือเบื้องหน้าเบื้องตางามเนาะกิริยามารยาทก็ ใส่เยี่ยมเจียมตัวดีหุ่นจักกราบจักไหวหุ่นจักต่ำจักสูงหุ่นจักขาจักเจ้านี่ละว่างามกระไดแก้วเอ้ย
เพราะว่าแก้วเคยอบรมจากครูโรงเรียนมามีอาจารย์อีกอย่างหนึงก็ได้ความรู้จากอาจารย์นั่นละที่งามก็ได้แต่ว่าแก้วเนี่ยกับแม่สิ
น้องไปก็ไปสู่ มันนึงมันก็จูงแขนกันเข้าในห้องต้น เฮ้ย อันนี้อะไรจะได้ว่าสั่งมันไอ้น้องเอาน้อง
คนละอันคนละอย่างแตกต่างกันอยู่ดอกแก้วขอโทษแท่นี้แม่หลายๆเด้ออาจารย์
ปาดเทียนว่าเป็นให้พระวัด
ก็บ่เป็นหยังดอกแก้วเอ้ยตามบุญตามวาสนาของเรานั่นละเพราะว่าแม่เจ้าย่าเยี่ยงนั่นมันเล่าเรื่องกันกับหลวงพ่อเอาความมากก็เลยซ้ำมูเดียวกันหลดบอกก็ปะก็โพก็ซ้ำเบาน้ำกันแหล่งละบ่มีหยังดอกแก้วเอ้ย
จำว่าตกกุดตายเนาะ
แต่มาขอขอบใจที่ซอยหาทางเจอ แม้ว่าสำเร็จได้ก็ยังใครกว่านิ่งเปล่าบุญกุศลดอกแห่งเจ้าเขานี่เติมอนันต์ โลกมนุษย์นี้นั่นบ่มีสิ่งที่ลังแนวเฮาหวังแนวเฮาแนบบ่อาจสมหมายไว้ อย่าเสียใจเลยนะธรรมดาของโลกโชคความมีที่ว่าเขา แสนเสียเบา
โอ้ยฮ้อน
ห่อนเจ้าเอาเป่าสักกันจริงๆกันแต่ตัวใหญ่เอียง
ว่ามาอยากน้ำแม่มันหยังกูเว้ย
เอาน้ำแข็งขึ้นมาใส่
ใส่ว่าใส่กับมาอยากคิดหยัง
บัดนั้นพระว่าจะกินน้ำร้อนบัดเจ้าเสียมาให้เราก็จะกินน้ำเย็นเจ้าก็จะกินน้ำอุ่นนี่สิ
ว้าย
แต่มันสามอย่างเลยไปหยัง
กระติกกับกระติกทั้งนี้ตัวบ่ได้เอามูลแม่ไผไปซื้อได้แหละ
รถมาเนี่ย
มาอยากจังน้ำ
นั่นละ ขันชาติเราก็ถือกันเลยจะทีแล้วหนามาทางวัดเดี๋ยวไปพูด
บ่เดี๋ยวนี่ไปจังไรหัวเงี้ยนมันไปทาง
ไปทางวัดอาจารย์สุวรรณาผมจะเลี้ยวขึ้นมาทางพี่
เพราะมันเจ้าสิบ่สำบายบ่เจ้าก็ยังอยากกินน้ำฮ้อน
นางนาทีมากล้นคำนาเตียนได้สมบูรณ์
ตายยากเด้อ
ถึงขาดทุนก็จำเป็นแม่บ่เห็นน้ำพร้อมบ่อยากพอมาเป็นไข่ บ่อยากไป เอ้ยหากได้ ยังบ่อยากทางอยากมีปลาดอกหกเหี่ยตันหน้ายันเกิดภัยในเมื่อเรื่องเกิดได้ต้องมีบันอาวสานการเวลาสิตัดสินบาดดวงเลยไปทางนานนั่งผู้มีปัญญาแก่งขอชมเชิญอีกเดือนหนึ่งถึงสิถือคัดขานบ่มีแป้วกันแล้วแมง นี่เห็นว่าเนี่ยพอออกกลุ่มวัดไต่เพิ่นก็บริการแท้บริการพระบริการโยม
ย่องเอากันแนวใดสิได้สิแตก
มันก็หวานควบเล่าไปนี่ได้ละเนาะ
ถ้าแตกลงไปแล้วก็ว่าห้องบ่ออก
เจ้าเสียมลองมาสกันแน่ได้ยังมันหวานบ่
เสียใจเด้อบ่ไว้ใจคนบ้านนาเลี้ยงเด้อ
เออ เอ้ยโลกนี้สิมีตั้งแต่แรงในสิอยู่ทางทนต้องมีฝนจากวันดอกคอยหำพมเพื่อนเสื่อหัวใจ สติลามแก้วสีกาเอ้ยผู้เป็นปาดอาตมาน้อบ่อ่อนเอ้ยมันสุดแท้ ตั้งแต่กำนั้นละนามเสกาเอ้ย โอ้ยนอนนอน สีกาแก้วเอ้ยในเมื่อเรื่องเกิดได้